มีบันไดหักด้วยนะ ต้องระวังกันหน่อย เที่ยว เที่ยว ไปเที่ยวไหน ไปดูไป จะออกเดินทางผมก็ตุนเสบียงไว้แล้ว มีเครื่องดื่ม แล้วก็มีน้ำแข็ง เย็นๆซ่าๆครับผม ไป ก็ตอนนี้ผมก็อยู่อำเภอเมืองหนองคาย ก็จะพาทุกคนไปเที่ยว ติดกับเขตของจังหวัดเลยนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ ด่านประตูไทยลาวเนาะ ไปเวียดนาม ไปครับ ไม่ได้ไปหรอก ร้อนครับ ร้อนมากเลยข้างนอก รถก็ โอ้ ร้อนมากเลย ครับผม ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วในการเดินทาง ตอนนี้ผมอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ใช่ครับผม อยู่ปั๊มปตท ก็รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาแล้ว ก่อนจะเดินทางไปภูโล้น ใช่ ผมจะพาไปเที่ยวภูโล้นครับ ไปดูไปชมบรรยากาศแถวนั้น แต่ตอนนี้ ไปหาอะไรกินก่อนครับ ไป ถึงแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นยายเสบียงเจ้าเก่า อำเภอศรีเชียงใหม่ อยู่หน้าปั๊มปตทนะครับผมทุกคน พาไปกินก่อน ชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้สนอะไรแล้วครับ อร่อยและกินอย่างเดียวเลย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยครับ ลูกชิ้นก็เนื้อเน้นๆ เป็นเนื้อตุ๋นใช่ครับ คำใหญ่ๆโตๆเลยครับ กินแล้วอร่อยแน่นอน ต้องมาลองนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ครับผม ตามในคลิปเลยที่ผมบอกชื่อร้าน โอ้ยอิ่มมากเลยครับ ยายเสบียงเจ้าเก่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแกให้เยอะ เยอะมากครับผม หกสิบบาทเอง ราคากันเองด้วย โอเคครับ อิ่มแล้ว พร้อมเที่ยว ไป สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขับมาถึงจุดชมวิวหนองปลาบึก แม่นบ่ ผมอ่านถูกหรืออ่านผิด ตามนั้นแหละครับ ก็สวยอยู่นะข้างนอก ตอนนี้ก็มาฮอดอำเภอสังคมแล้วครับ สังคมแล้ว ไปเข้าห้องน้ำครับ ปูนอันไกลโพ้น ยางลงยางลง เออ ครับผม ก็คือเป็น เห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ หนองปลาบึกประมาณนี้ครับ ทางลงก็เชิงอันตรายหน่อยเพราะว่าทรุดโทรมแล้ว ถ้าผู้ใดมาก็ระวังหน่อยครับ ลงมาข้างล่างก็จะเป็นโขดหินหมดเลยกับทรายร่วมกัน แน่นครับ ก็บรรยากาศก็ดูดีครับ สิ่งรอบข้าง จากน้ำที่ว่าน้ำลดไปเยอะ เราก็จะเห็นพื้นดินเห็นน้ำประมาณนี้ ก็สวยดีแปลกตาดี น้ำใสด้วยครับ เข้าไปดูกันหน่อย ระหว่างเดินก็ ดูด้วยนะครับว่าหินอันไหนแน่นไม่แน่น เดี๋ยวมันสิหกล้ม แดดร้อนจัดอยู่นะเนี่ย โอ้น้ำเย็นๆเลยครับ แจ๋วแวว ไป ไปครับคุณดูเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นหน่อย ไปครับ ระหว่างทางก็เดินกลับเหมือนเดิม กลับกันดีกว่าครับ อาจมีอาการโยกเยกแล้วนะครับ มีบันไดหักด้วยนะ ต้องระวังกันหน่อย อึ๊บ อืมเสียงงดเงียดงดเงียด โอ้รอดแล้ว กลับก่อนครับ ก็จบไปหนึ่งที่ครับผมที่พาไปดูเมื่อกี้ ส่วนจุดชมวิวทะเลหมอก แม่เพื่อนบอกว่าไปตอนนี้ฮ้อนฮ้อนอีหลีขึ้นไปก็สูง เสียเวลาเปล่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปที่อื่นครับไปไปดูจุดชมวิวที่อื่น ไปว่ากันที่ไหน ครับทุกคน ตอนนี้ผมมาวัดถ้ำศรีมงคล ถ้ำดินเพียงตก นี่ครับ ไปไปดูกัน บรรยากาศเงียบดีครับ เงียบเงียบกุฏิพระสงฆ์ห้องน้ำทางลงถ้ำหอปู่ย่า บรรยากาศทางลงถ้ำครับ ก็ประดับรูปปั้นพญานาค สวยงามครับ ระหว่างทางลง เห็นไหมครับ ดูนี่ก็ได้ ระหว่างทางลงถ้ำต้องมีไกด์นำทางนะครับ จากที่ผมมาแล้วก็คนเยอะแล้วก็ต้องต่อคิวกันครับ ถ้าไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้าหรือยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งานก็ยังไม่ได้เข้าถ้ำอย่างน้อยก็ได้ไหว้ปู่ย่า ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลย อย่างน้อยก็ไม่ได้เข้า เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลย ขึ้นภาพไปดูแล้วครับ อย่างว่าแหละครับ ตอนแรกนึกว่าคนน้อย ที่ไหนได้คนเยอะครับ เข้าไปข้างใน เข้ากันก็ต้องมีไกด์นำทางพาเข้าด้วย ประมาณคนละ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบ นาที ใช่ต้องต่อคิวกัน ก็เลยเอาภาพมาให้ดูก่อน รอบหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่ครับ
ก็จากเหตุการณ์เมื่อกี้ก็ไหว้ปู่ย่า ไหว้ปู่ย่าแล้ว คนมันเยอะครับ มันต้องใช้เวลาในการลง แล้วคนที่เข้าคิวแรกมันต้องใช้ สามสิบ นาทีในการเข้าไปอยู่ในนั้น สามสิบ สี่สิบ นาทีก็ครึ่งชั่วโมงได้นะ แมน มันก็เลยต้องใช้เวลาโดน ต้องมาแต่เช้าหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมพามาดูใหม่ เข้าถ้ำแน่นอนครับ วันนี้มาแค่ให้เห็นก็พอ เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่กัน ไปครับผม ตอนนี้อยู่ขึ้นเขาวัดผาตากเสื้อ แม่นะครับผม ป่าครับ บรรยากาศข้างบนครับ เคว้งคว้างเหลือเกิน ทำทำ
วิวสวยไหมครับ จู่ๆก็อยากเดินเข้าไปดูครับ ว่าตรงนั้นมันสวยดี ก็เลยได้ยกมือขึ้น ชมบรรยากาศ เมื่อยก็นั่งลงหน่อย แล้วก็นั่งมอง วิวสวยๆ จู่ๆไม่รู้คิดอะไรได้ ก็เลยกลับมา เลยว่า โอ๊ย กระโดดหน่อย นั่นไง นั่นไง เอาแล้ว แล้วก็โผล่ขึ้นมา เป็นคอนเทนต์นะครับ ฮาไปสิ
ดูวิวกันข้างหน้า วิวสวยครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะไปไหนเที่ยวไหนหรือจะทำอะไร อี พี ไหน ก็ติดตามเบิ่งกัน เหมือนเดิมครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะครับ แวะมาชมวิวสักพักแล้วก็จากไปได้ไข่ครับผม ไข่ต้มเหรอ ไข่ทรงเครื่องเขาเอื้อนครับผม ไข่ทรงเครื่องอืม อร่อยเหมือนกัน อร่อยครับ